ในปัจจุบัน นะคะ สังเวชนียสถานที่ไม่ได้ตั้งอยู่ในอินเดีย ในปัจจุบัน นะคะลูก ดังนั้นเด็กๆจะต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะคะลูกว่าสังเวชนียสถานคืออะไรนะคะ สังเวชนียสถานนะคะลูกก็คือเป็นสถานที่ เกี่ยวข้อง กับเหตุการณ์สำคัญใน ชีวิตของพระพุทธเจ้าค่ะ นะคะ ซึ่งเหตุการณ์สำคัญในชีวิตของพระพุทธเจ้านะคะลูกมีอะไรบ้างคะ หนึ่ง ประสูติถูกไหมลูก สอง ตรัสรู้นะคะ สาม แสดงธรรมครั้งแรก แล้วก็สี่ ปรินิพพานนะคะ ซึ่ง สังเวชนียสถานเนี่ยก็เลยมีด้วยกันทั้งหมดสี่สถาน